ก็วันนี้สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมวิชัย ptt ครับวันนี้ก็มาอยู่กับ คุณปู่นะครับคุณปู่นะรถคันนี้นะครับ เป็นครอบครัวคูโบต้าจริงนะครับนี่เป็นรถของผมเองนะครับ คันนี้ซื้อตั้งแต่ปี 2534 ครับ เป็น 8 แรงนะครับ โครงก็โครงเดิมนะครับเครื่องเดิมโครงเดิมหมดเลยนะครับอาจจะมีเปลี่ยนพวกซีลล้อ พวกหลายๆอย่างนะครับ ที่ดังๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะมันเอียงแล้วเหล็ก มันไปกระแทกกับตัวหูยกนะครับ ก็เลยดังก็ก็ก็นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง8แรงแบบ เกียร์เดียวนะครับเดินหน้าอย่างเดียวนะครับตัวนี้ก็ทำนาให้ผม ได้กินมาหลายสิบปีนะครับ เพิ่งได้พักผ่อนอยู่ประมาณสัก 6-7 ปีที่แล้วนะครับแต่ก็ใช้สูบน้ำอย่างเงี้ยฮะ สูบน้ำเอาไว้สูบน้ำครับ มันประโยชน์มันหลากหลายครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ก็ใส่ท่อเขาเรียกท่อพญานาค นะ สูบน้ำตัวนี้ มูเล่มันหน้า3ครับมันเลยไม่เต็มท่อนะครับ เร่งเกือบสุดนะครับแต่ถ้าเป็นมูเล่หน้า4มันจะเต็มท่อนะครับแล้วควันรถก็จะดำเลยนะครับ อันนี้ก็สูบใส่นาข้าวครับ นะฮะนาข้าวของผมเองนะครับ หญ้ากำลังขึ้นเลย เดี๋ยวเอาน้ำใส่แล้วก็ปุ๋ย ใส่นะครับ แล้วก็รอเกี่ยวเลยครับ เรียบร้อยแล้วปีนี้นะครับ สำหรับการสูบน้ำนะครับท่อพญานาคนะฮะ มันจะหมุนประมาณนี้ครับ จำไว้เสมอว่า เอาให้ท่อมันอยู่ด้านซ้ายของรถครับ แต่ถ้าเราเลือกไม่ได้เราก็กลับสายพานนะครับกลับสายพานหมายถึงว่าบิดสายพาน ให้มันหมุนกลับอีกด้านหนึ่งนะครับถ้าไม่มีมุมเลือกนะครับ แต่ถ้าให้ตรงๆแบบนี้นะครับ ก็คือให้มันอยู่ด้านซ้ายนะครับ คือเอาง่ายๆมันหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ จำได้แค่นั้นแหละครับว่ามันหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ นู่นครับ MU55 ผมแอบอยู่ใน กอไผ่นู่นนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆอยู่ที่นานะครับอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับยังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมนั่งอยู่ในร่มก็ไม่ไหวครับกว่าจะติดตั้งเสร็จ เล่นเอาเหนื่อยเลยเพราะว่า ท่อมันมีรังหนูเข้าไป กว่าจะดันน้ำออกโอ้เสียเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับจริงๆถ้าไม่มีอะไรติดขัดนะครับสตาร์ทมันก็จะออกประมาณนี้ครับ นี่ครับปุ๋ยอ้อยก็เพิ่งฉีดยาฆ่าหญ้าไป เดี๋ยวน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับจะได้ใส่ปุ๋ยนะครับให้หญ้ามันยุบก่อน หญ้ายุบลงก็ใส่ปุ๋ยเลยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ใส่ปุ๋ยครับดูฮะสีเหลืองๆเลยฮะ อ้อยนี่จะสังเกตไม่ยากครับปลายจะชันๆชี้ๆครับถ้ายังไม่ได้ปุ๋ยนะครับ มันฝังปุ๋ยไม่ได้ครับอุปกรณ์เราไม่พร้อม เพราะว่าเราไว้ใบเพื่อที่จะให้ใบอ้อยมันคลุมหน้าดินนะครับ คือจะบอกว่า แปลงนาแปลงนี้นะครับ ทุกแปลงเลยนะครับไม่ได้หว่านเองนะครับ คือปีที่แล้วเอารถมาเกี่ยวนะครับแล้วข้าวมันหล่นนะครับ ข้าวมันหล่นเพราะว่านานี่มันล้ม แบนราบกับพื้นเลยนะครับเพราะลมมาก่อนที่จะเกี่ยวนะครับ ทีนี้ข้าวมันก็หกเยอะ พอผมมาไถกบตอฟางพอฝนมาก็ขึ้นอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยลองว่าจะลองดูว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไร ออกรวงไหมนะครับ เดี๋ยวปุ๋ยมาใส่ครับเห็นแล้วเสียดายครับเนี่ยฮะ ไม่ได้หว่านนะครับมันเกิดเองนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยฮะทั้งแปลงเลย เนี่ย พอดีมากเลยอ่ะดูเลย ทั้งแปลงเลยครับ อีกแปลงหนึ่งฝั่งทางนู้นที่เอารถมาเกี่ยวนะครับก็ไถไว้นะครับไม่ดำนะครับไม่รู้จะดำหรือจะหว่านเหมือนกันนะตรงนี้มันทำรู้สึกว่ามันทำง่ายขึ้นนะครับนาหว่าน อ้อยก็ยังไม่เขียวครับอ้อยยังไม่เขียวเพราะว่ายังไม่ใส่ปุ๋ย นะอาจจะเสียงดังนิดนึงครับ เสียงดังรำคาญนิดนึงขออภัยท่านผู้ชมครับ เนี่ยฮะให้ดูครับ ไถทิ้งก็เสียดายครับก็เลยว่าเอาน้ำใส่ ลองเอาน้ำใส่แล้วก็เอาปุ๋ยใส่ดูนะครับพวกหญ้าพวกนี้เดี๋ยวจะลงไปถอนกำจัดวัชพืชนะครับ ส่วนแปลงอ้อยข้างหน้านะครับเลยต้นสักไปเนี่ยใส่ปุ๋ยไปแล้วครับ4 ไร่ครับ เขียวนะฮะไอ้ฝั่งที่ยังไม่ใส่นะฮะ ออกสีเหลืองๆครับ มันจะเห็นชัดมากเลยครับไอ้ปุ๋ยอ้อยใส่ไม่ใส่จะเห็นชัดมากนะครับ โอเคครับไม่มีอะไรมากครับวันนี้มารีวิว ข้าวหล่น แล้วเกิดเสมอรู้สึกเสียดายครับเนี่ยไถก็ไม่ได้ไถดีนะเพราะว่าเวลาไถดำจริงเราก็ต้อง สาดกบเข้ามาข้างๆนะครับ อันนี้สาดออกนอกนะเห็นไหมเป็นคันคูอยู่แต่ไม่รู้ว่าเอาลองดู นะครับถ้ามันไม่ออกรวงก็ยังเหลือเวลาอีกเดือนหนึ่ง ก็สามารถที่จะ ทำนาดำได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ เชื่อใจเท่าไหร่ผมก็ตกกล้าไว้นะครับ ตกกล้าไว้ดำนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ